ตั้งเลยใช่ไหม
ตั้งเลย สวัสดีครับ วันนี้มีของกินเล่นมาแนะนำนะครับผม เนี่ยโรตีเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ลีลาการตีแป้งครับ ต้องแบบนี้ฮะ ใส่ไข่หนึ่งธรรมดาหนึ่ง นี่ลีลาไหมอาบัง บังกล้อง ชึบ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 อ่ะ นี่ครับโรตีในตำนาน ใส่ไข่หนึ่งฟอง สีสันน่ากินมากครับ ไม่เอาหวานมากเด้อใส่แค่นมก็พอน้ำตาลไม่ต้อง นมนิดเดียว ใส่เพราะว่าได้ใส่ซื่อๆหอมเนยแล้วครับตอนนี้หอมมากๆนี่มันต้องแบบนี้ นี่ครับ อยากได้แบบกรอบหรือแบบเหนียว สั่งได้เลยนะฮะ
ไฟไม่ร้อน
อ่าไฟไม่ร้อนรอไฟร้อนสักหน่อย เดี๋ยวไฟเบาๆนะครับนี่ของกินเล่นครับอาหารว่าง ชอบแบบกรอบแบบเหนียวแบบนุ่มสั่งได้ไม่ธรรมดาจริงนี่อันนี้คือแบบใส่ไข่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกชิ้นหนึ่งก็คือแบบธรรมดาไม่ใส่ไข่ก็แค่ตีแป้งทอดแป้งเฉยๆนะครับเมื่อนี้เราเป็นไทยเราแต่ว่าเพิ่นบ่มาจักเทื่อเลยบ่ได้ไปไสอยู่นี่หัวหน้าเพิ่นบ่มาเด้หัวหน้าเพิ่นบ่เข้ามาเด้ของเอาเลยจังมื้อหัวหน้าเพิ่นมาเส้นบุแล้วจังสิไปไสได้แม่นมันก็ต้องให้เพิ่นรับรองแล้วมันจังสิไปไสได้ไปผู้มายังมั่นใจ
บังชัดเลยวะ
ชัดแจ๋ว
อืม
นี่ฮะอันนี้เป็นเตาถ่านป่ะ
เท่าทันเท่าทัน
อ่าโรตีสูตรเตาถ่านครับ
นี่นี่ฮะหอมบุรัน่
นี ไม่ใช่เตาแก๊สนะฮะ ตอนนี้กลิ่นหอมหอมเนยฮะน่าทานมาก ได้กลิ่นหอมเนยแล้วก็กลิ่นของแป้งนะครับ อันนี้ใช้แป้งอะไรทำเนี่ย
แป้งสาลีตาว่าว
โอ้โหใช้แป้งอย่างดีครับ
แป้งสาลีตาว่าว
นี่
แต่ตาว่าวนี่แพงผม
ของกินเล่นฮะผู้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับสตรีมีครรภ์กินได้ครับผม อืมพ่อเอาปะ เอาพ่อไม่กินหวาน อ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง นี่ครับ อืม ดีละโอเคพอแล้วใส่เยอะไม่เอาน้ำตาลไม่เอา ใส่แค่นมอย่างเดียวแล้วหวานเกิน โรตีเพื่อสุขภาพครับ ไม่ต้องกินหวานจัด
เอาไปให้แม่ของรถ
นะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเหลืออีกชิ้นหนึ่งครับแบบธรรมดา นี่ฮะลีลาการตีแป้ง ลีลาแบบชุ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 บ อ่า เด็กแถวบ้านนี่วิ่งตามรถเป็นแถบครับโรตีเจ้านี้
<laughs> เดี๋ยวตำรวจจะมาจับ
เด็กหน่อยหัวเล็กเด็กแดงนี่แล่นน้ำก้นเป็นแถวครับ ของกินเล่นกินยามว่างครับ แก้ท้องว่างแก้หิว กินเล่นได้นะครับผม
โอ้ยอันนี้ส่งไป ส่งไปหาเพื่อนตัวแล้วยังไง
เอาไปตัดต่อ
เอาตัดต่อ
ตัดต่อแล้วก็เอาไปลงใน YouTube
โอ
อ่าเวลาผมทำช่องเอง
้ เห็นไปสารพัด
เออ ไปเที่ยวไปไหนไปเจออะไรก็
แล้ววันนี้อันไหนข่าวผมผมก็ใส่ตี
ฮะ
อันไหนข่าวที่ไม่ดีก็ใส่ดิ
อืม
ไม่เอา
ผมกับไทย เนี่ยผมมา
โอ้ โอ้พวกตำหมกหุ้งตำซุ่มตำอะไร
แมนซูเนล
เอส เอ็ม เอสแดงเศร้า
เอสเอ็มเอสแดงซาบาเดหูเตืองไง
ว่าเด็กน้อยไม่ขาย อายุยังน้อย
อืม
ให้ยังไงเนี่ย
หายูทูบ
จะเอาลูกตีไปส่งต่างประเทศ
อ่า
ซื้อไปให้เขาเจ้า ซื้อให้ ไอ้เตย
นี่ครับถ้าใครสนใจติดต่อได้
เตยมันโป
อ่า
นี่
เตยมันโป
ใครสนใจใครรู้จัก
อันนี้คือเต่า
ตอบได้ เต่าทองครับ
เต่าทองครับนี่โอ้โห
เต่าทองที่ของสยามเมืองสยามสมัยร้อยปีที่ผ่านมา
เอามาแต่ใส่
เออเอามาจากพูดเอามาจากภาคเหนือ
เอาเอสแดงก็ได้
บ้านบ่เลยใส่
หายาก ร้อยกว่าปีแล้วนะสมัยมันยังสยาม ของสยาม
หนักดี
เจ็ดขีดครับเจ็ดขีด
เต่าทองครับเต่าทองเต่านำโชค
เจ็ดขีด ถ้ามีแบบนี้ ถ้ามีแบบนี้เอามาส่งให้ผมให้สองหมื่น
โอ้ สองหมื่น
เออเงินสดเลยต้อง
นี่ครับ
ต้องสีแบบนี้
เรามาดูใกล้ๆครับนี่ครับ
ครับ ถ้าสีทองแดงไม่เอาต้องเอาสีแบบนี้เลย
สีทองแดงไม่เอาต้องเป็นสีแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะ เต่านำโชคนี่ครับท้อง อักขระแบบนี้นะครับ
อืมแต่เงินสดผมให้สองหมื่น
สองหมื่นซื้อเลยครับ
ครับ
เจ้าตัวบอกบตจักบาทครับเนี่ย มาไกลส่งค่ารถให้พร้อมนะครับนี่ด้านหลังมีสลักรูปพระด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระอะไรนี่
มีพระพุทธรูป ของของของสมัยร้อยปีที่ผ่านมา
ร้อยปีที่ผ่านมาของเก่าโบราณนะครับเก่าเก็บเลยครับเนี่ย เต่านำโชคครับเต่าเงินเต่าทองนะครับไม่ใช่เต่างอยนะฮะ อ่ะ โศกหมานครับค้าขายร่ำรวยครับ สาวแก่แม่ห่างแม่หมายติดเซลซะครับ
ผมว่า เดี๋ยวก็มีคนมาติดต่อเจ้าได้นี่
เออนี่ละใครมีนะ เมื่อกี้นะครับเต่าทองนะ ค้าขายร่ำรวย
บ่ขายฮอดเต่าทองว่ะ
เสน่ห์มนตานะครับมหานิยม แน่นอน
ของเท่เลย
นี่ของขลังมีอีกด้วย นี่
โอ้งัดของขลังออกมา
มีตัวของเท
ทำมาจาก
โอ้มีตัวของอ่ะบางนี่
<laughs> ป้า
โอ้เออองคุลิมัน
ทำมาจากงาช้างนะฮะ
โอ้นี่
พวนน่ะ
อันนี้เป็นกุมารทองนะครับ
อันนี้นะครับอันนี้เคยเห็นไหมครับ
อันนั้นคือไอ้สาลิกาบ่
เอาดูซิดูซิจับดูซินี่ นี่เราของแปลกๆเอาเอาเบิ้งชัดๆเอาไปให้เขาเบิ้งด้วยเออ
นี่ฮะ นี่ อันนี้มันคืออะไรฮะเป็นสาลิกาหรือเปล่าฮะ
เออ
นี่รัฐบาลเท่ากันขี้เกียจนะครับ
ไอ้เคียมสองหาง
ขี้เกียจสองหาง
เออ
เออ
ทองคำ
โอ้เฮ็ดดี้
โอ เป็นไดของดีมาแต่ไส
เดี๋ยวจะมีคนติดต่อเจ้าได้นี่
ส่วนนี้เป็นกุมารทองครับนี่ เจ้ากุมารทองนะฮะ
มีตัวของดีๆของเรา
โอ้ของค้าขายเนี่ยเพียบเลย
ว่าจะไปเอาเต่านั้นมาแต่ไส
อันนี้อันนี้อันนี้ของพี่ชาย อยู่กับผมประมาณสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ โอ้
มีคนมาติดต่อหลายคนผมไม่ขาย
คืองามแท้เต่าน่ะ
โอ้
หนักดี
พอพ่อใส่น้ำลายไหล
ใส่ ทำนั่นละพอแล้ว
พอพอ
ละบ่บ่ใส่
ตามมาเนี่ย
เรียบร้อยครับครบเบ็ดเสร็จสองชิ้น ใส่ใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่ นี่ฮะ
จ่ายเพิ่นแล้วบ่
ยังจ่ายตังค์ให้ด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าแบบไหนจะอร่อยกว่ากันระหว่างใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่นะฮะ
ตาทอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ หลังจากที่เราได้ชมขั้นตอนกระบวนการทำของโรตีเจ้าเก่าแบบสมัยโบราณนะฮะ เตาถ่านของอบังเรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นโรตีแบบ ไม่ใส่ไข่นะฮะแบบธรรมดาก็คือทอดแป้งธรรมดานะครับกรอบๆนะฮะใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะฮะนิดเดียว และส่วนตัวนี้ นะครับ ยี่สิบบาทอันนี้ใส่ไข่ นะฮะชิ้นใหญ่ๆนิดนึงเดี๋ยวผมมาลองชิมเทียบกันดูว่า แบบใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่ แบบไหนที่มันอร่อยกว่ากันนะฮะ อื้อหือ อันนี้ก็โอเคครับ แต่แป้งจะเหนียวๆนิดนึง รสหวานนี่พอดีแล้ว ไม่หวานจัด แต่ตัวนี้ อันนี้มันใส่ นมเยอะไปหน่อย นี่ครับ โรตีแบบใส่ไข่ มันจะมีไข่ข้างในนุ่มๆฮะ อื้อหือ อร่อยครับ ขอกินให้หมดเลยแล้วกันครับ นี่ฮะ อืม อื้อหือ ก็ใช้ได้ครับ อร่อย อือฮึ คำสุดท้ายของแบบใส่ไข่ครับ อ้าว อื้อหือ หมดไปแล้วหนึ่งชิ้นสำหรับแบบใส่ไข่ อันนี้คือไม่ใส่ไข่อะฮะ มาลองกันเลย อื้อหือ แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่หวานมาก อืม ดีจริงๆหอมครับ แล้วมีกลิ่นของเนย แล้วก็มี ความเค็มของเนย แล้วก็ความเค็มเนี่ย น่าจะมีจากแป้งด้วย เพราะว่าตอนเขาตีแป้งเขาน่าจะใส่เกลือด้วยนะฮะ อ่ะ คำสุดท้าย ก่อนจากลามา อื้อหือ สุดยอดมากเลยครับ สรุปแล้วทั้งสองแบบนี้คือ รสชาติไม่ต่างกัน เพราะว่าเป็นโรตีเจ้าเดียวกัน แต่ว่า ถ้าจะเอาแบบราคาคุ้มราคาเงินจริงๆ ผมแนะนำซื้อแบบ ธรรมดา สิบบาท สองชิ้นฮะ คุ้มกว่านะครับ แต่ถ้ารสชาตินี่คือไม่ต่างกันเลย แต่ถ้าจะแบบกินกรอบนี่คือต้องไม่ใส่แป้ง เอ้ยไม่ใส่ไข่ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปโรตีนะฮะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้านล่างนี้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ